ที่บนนั่นแหละมันเอง เพราะว่าคนมันตายอยู่ข้างงาม มันเออตายข้างงามไหมเพราะว่ามัน เวลาว่าง ก็งาม คนมักหยอกสำนักฮานี่ <laughs> ตลกมาตลกมา
ไม่ก็หู
มันไม่เห็นมันเลย
ครับ
กลัวรถไฟฟ้าจีมากลัวรถรถ ผมเลยเข้ามา ที่ช็อตด้วยไหม รถไฟฟ้า
ไปนั่ง
มาจากช่องอมรินทร์ทีวี
รับผิดชอบลูกฉันนะคะ
ป้าจะพูด มาจากช่องอมรินทร์ทีวี
จะนั่นตอนนี้พี่ปา
ลูกคนตายที่อยู่กับเมียมันก็เถอะ
ทำไมใจหนูใจคุณมาใจ
นี่นี่เพจนี่ก็มีเพจ
แต่วันเนี่ยเขาไปกินข้าวที่นู่นเลย เออเขาไปกินข้าวที่นู่นปั๊บ แล้วทีนี้เจ้าของเขาก็ถามว่าต้อยมึงเสร็จยังเนี่ยรอรอรอเสร็จ
ตึกตองลำนะ
ครับ
อายุกี่ปี
สี่สาม
เป็นเพื่อนร่วมงานนะเป็นพี่ชายหรือเป็นยังไง
แล้วหลังจากที่ทราบข่าว สามี
ก็ตกใจค่ะ
คือไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเรากับสามีได้วางแผนจะร่วมชีวิตกันยังไงบ้าง
ก็
วางแผน
หนูอยู่กันมาประมาณสิบปีแล้วค่ะ
อืม
หนูก็อยู่ใช้ แจ้งขึ้นก็ไปทำงานเย็นลงก็กลับบ้านแบบนี้เลยค่ะ จ้ะ
อ๋อ แต่ยังไม่มีลูกด้วยกันเนาะ
ไม่มีค่ะ ก็อยู่กับแม่แค่สามคน
อืม
มีคนที่เสียชีวิตกับหนูแล้วก็แม่ค่ะ
นี่แหละได้
หนูเลยค่ะสามร้อย
อืมคือ
แจ้งขึ้นเขาก็ไปอีกค่ะ
คือให้พี่เก็บไว้หมดเลย
ใช่ค่ะ งานมาหนูจะไม่ค่อยกินข้าวเย็น คือหนูจะต้มมาม่ากินแล้วหนูก็อิ่มค่ะ
อืมอืม
จ้ะ
อืม
ไฟฟ้าว่า ผมมาว่าจิตัดหลายที่แล้วเขามาให้ความร่วมมือ ผมไปเขาไปจดไฟทางในเขาก็หาว่าผมไปขโมยของเขา
คือในคือในฟาร์ม
พอกรมไฟฟ้า
อืม
หมาแกก็หลายแกก็มีไหลให้ อยู่ในนั้น ระวังก็ระวังโพดแต่ว่ามันอยู่กับไฟแรงสูงก็บ่น่าให้ขึ้นนะแต่ไฟฟ้าเขาจะขึ้นเขาก็ยังยังยังระวังอ่ะ
อืม
ไฟฟ้าเขาก็มาดูเขาก็บอกว่า บ่น่าให้ขึ้น
อืมป้าหมด
ก็อยากฝากฝากบอกให้เขามารับผิดชอบนำมันแล้ว
ในฐานะที่เป็นนายจ้าง
จ้ะ
รู้สึกเสียใจไหมครับ
มันก็มันน่าจะเกิดขึ้นเนาะ ก็ดำนาเสร็จได้สองวัน ก็เลยเขาโทรมาเขาให้ไปทำงานก็เลยไป ไปสองคนก็ไอ้นี่บ้านข้างๆกันนี่
อืมเขาให้วันเท่าไหร่
คนละสามร้อย
คือตัดต้นไม้อย่างเดียว
จ้ะ
คือไปทำได้กี่วันนะครับ
ไปทำได้สองวันนะคะ
วันนี้วันที่สอง
จ้ะ